ถ้าอนาคตเราเลือกได้จริงๆ จะเป็นไปได้ไหม เรียนมหาลัยอินเตอร์ที่ประหยัดค่าใช้จ่าย เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ไม่ต้องยื่นคะแนน TCAS ไม่ต้องมี portfolio ไม่ต้องมีเครื่องแบบนักศึกษา
เป็นไปได้ อยากได้แบบนี้ที่นี่เป็นไปได้กับมหาวิทยาลัยอินเตอร์ที่เปิดมามากกว่า 20 ปี เรียนกันแบบจริงจัง ถึงเนื้อถึงหนัง ตอบโจทย์ทุกความชอบ รู้รอบระดับสากล พร้อมทั้ง connection แบบแน่น ๆ กับหลากหลายมหาวิทยาลัยทั่วโลก ทั้งในโซนยุโรป อเมริกา และเอเชีย แล้วที่นี่ยังเรียนสนุกลุกนั่งสบาย ชอบใช้ชีวิตแบบไหนก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ชีวิต จะกินเที่ยวช้อปปิ้งที่นี่มีครบ เดินทางเข้าออกเมืองกันได้อย่างสบาย จะนั่งรถลงเรือก็ง่าย แถมสถานีรถไฟฟ้าก็อยู่หน้ามอ สะดวกสุดๆ เพราะที่นี่คือ RAM INTER ที่ครบเครื่องแบบ International
RAM INTER มันจะดีเหรอ
ดี เพราะที่นี่เริ่มตั้งแต่ ABC
ขายขำปะคะ จะมา ABC อะไร
พูดจริง ถ้ายังไม่ get เดี๋ยวเล่าให้ฟัง A Activities ที่ RAM INTER เราเน้นทำกิจกรรมแบบให้น้อง ๆ ได้คิดจริงทำจริง เพื่อหาประสบการณ์จริงตั้งแต่ตอนเรียน แล้วที่สำคัญไม่ต้องห่วงเรื่องรับน้องโซตัส อะไรไม่ดีเราไม่มีให้เลอะเทอะ B Block Course ที่ RAM INTER เราจัดตารางเรียนแบบเป็นเซต ลงครบเรียนเสร็จจบไวไม่ถึง 4 ปี C Cost Saving ที่นี่คือมหาวิทยาลัยแห่งโอกาส จะเรียนในสิ่งที่ชอบไม่เห็นต้องจ่ายแพงเลย มหาวิทยาลัยอินเตอร์ทั่วๆไป ค่าเทอมตลอดทั้งหลักสูตรเฉลี่ยประมาณ 7-8 แสนบาท แต่ที่นี่ประมาณ 300,000 บาทเท่านั้นเอง save cost แบบสุดๆ คราวนี้เวลาเหลือเงินเหลือก็ดี Dive Your Passion จัดการเวลา balance การเรียนและความชอบให้ตัวเอง จะไปดำน้ำตกปลาปีนเขา เทรดหุ้นลงทุนขายของออนไลน์ก็จัดไปได้เลย E Experience ที่ RAM INTER เรามี connection แบบแน่น ๆ กับมหาวิทยาลัยทั่วโลก ทั้งในโซนยุโรป อเมริกา และเอเชีย อยากจะไปเรียนแลกเปลี่ยนตามหาประสบการณ์ในสาขาวิชาที่สนใจ พวกเราก็พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ อายุเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีใจก็มาได้เลยจำให้แม่นก่อนมาสมัคร No TCAS Score ไม่ต้องใช้ผล TCAS เพราะเรามีข้อสอบส่วนกลางมาสอบตรงที่นี่ได้เลย แต่ถ้ามีผล TOEFL หรือ IELTS ตามเกณฑ์อยู่แล้ว ก็ลืมเรื่องสอบไปได้เลย ยังไม่จบม .6 ดี ก็มาเก็บ Pre Degree ก่อนก็ได้ No Portfolio ไม่ต้องทำพอร์ต ไม่ต้องโชว์ประกาศนียบัตร มานั่งสอบสัมภาษณ์กันแบบชิวๆ มาโชว์ตัวตนให้เราเห็น เพราะเราไม่ได้โฟกัสที่หน้ากระดาษขนาดนั้น No Uniform จะอินเตอร์ทั้งทีต้องอินเตอร์ให้สุด เครื่องแบบไม่ต้อง ใส่แล้วใช่ว่าจะเก่งขึ้น แค่มาเจอกันแบบสุภาพอย่างอารยชนก็พอแล้ว เพราะที่นี่ไม่สนใจเรื่องยิบย่อยแบบนั้นหรอก เข้าเรื่องเข้าใจเข้าเรียนเข้าถึง ถ้าพร้อมแล้วเข้าเกียร์ได้เลย IIS It is super possible RAM INTER มันเป็นไปได้